โห อันนี้อะไรเนี่ยเตง
นม พาลูกชายคนโตมาแข่งจักรยานขนเพราะวันช่วยถ่ายหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ทัน พาลูกชายคนโตมาแข่งจักรยาน แล้วก็เนี่ยประวันเอาเกลือ โรยๆอย่างนี้นะคะ
นี่คือทำอะไรอยู่
นี่กำลังจะขนนมกลับบ้าน
อ๋อฮะ
พาพี่ชายคนโตมาแข่งจักรยานต่างจังหวัดแล้วก็เลยพามาเที่ยวต่อ แล้วก็เลยปั๊มนมให้ลูกสาวคนเล็กกลับบ้านต่อนะคะ เนี่ยเวลาเราจะขนกลับนะทุกคนเอาน้ำแข็งนะโรยใส่ลงไปอย่างนี้นะคะไปน้ำแข็งบดแบบนี้นะแล้วก็โรยเกลือโรยเกลือแบบเนี้ย เสร็จปุ๊บ แล้วก็เนี่ย มันจะทำให้น้ำแข็งอะมันแข็งอัดลงไปอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เอานมเนี้ย ใส่เข้าไปเอาประวันเรียง
เรียงอะไรครับเอา ใส่
เอาวันที่แข็ง จากกลัวมันแบบไม่พอมากเลยว่ะ กลัวมันแบบไม่พอ
เยอะจริง เยอะจัด ไม่พออ่ะ ดูก็รู้ว่าไม่พอ
เฮ้ยกระเป๋านมเอามาให้หน่อยค่ะ
กระเป๋านม
กระเป๋านมด้วยค่ะ